ผมแบงค์ซ่าผมเชี่ยวชาญด้านความรัก
เราคบเธอไม่ได้หรอก
ชาตินี้ยังไงเธอก็ไม่หล่อ
แต่ตอนนี้ผมเป็นได้แค่แบงค์เศร้า ถ้าแบงค์หล่อหม้อจะลั่น ทำไมถึงไม่มีใครตกหลุมรักผมในเมื่อผมเองก็ออกจะบึกบึน ความสามารถด้านกีฬาผมก็เป็นเลิศ เรื่องการดูแลตัวเองก็ที่หนึ่งเฮ้ยเซ็งพักชมสิ่งที่น่าสนใจดีกว่า
Wasabi Foam จบสิวที่ต้นเหตุหล่อใส
เฮ้ยพลุนแล้ว
ยังไงเธอก็ไม่ชาตินี้ยังไงเธอก็ไม่ชาตินี้ยังไงเธอก็ไม่หล่อ
สิวเขรอะเลยสมน้ำหน้า
ถ้าชาตินี้เราหล่อไม่ได้ชาติหน้าขอให้หล่อสุดๆไปเลย
ช้าก่อนพ่อหนุ่ม ข้าคือพระเจ้า Wasabi จะดูแลหนังหน้าไว้ลูกชาย
ผิดด้าน
อ้าวทางนี้นี่เองง่ายนิดเดียวเพียงแค่ใช้ Wasabi
โอ้โหนี่เต็มกำเลย
ไม่ใช่เจ้านั่นต้อง Wasabi นี้
เอาเหรอ ตายซะ ตาย หล่อชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า ฝากเบอร์ให้ โอ้หล่อขึ้นมา หล่อใสชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า Garnier Men แอคโนไฟท์ Wasabi Foam ขจัดแบคทีเรีย 99.99% จบปัญหาสิวที่ต้นเหตุใช้เด้ ลั่นชาตินี้แหละ